May Clay.
ทำอะไรกันอยู่คะ มาเร็วมาเร็วคลิปนี้จะพูดเรื่องอะไรอีก คลิปที่แล้วว่าด้วยเรื่องสีทำมัดย้อมนะ คลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องน้ำยากันสีตกตัวนี้เลย เอาแบบละเอียดละเอียดหน่อยว่ามันคือยังไงอะไรนะคะ น้ำยากันสีตกตัวนี้จะใช้กับสีบาติกนะ สีบาติกมันจะมีน้ำยากันสีตกอยู่หลายแบบนะคะ ถ้าทำบาติกก็จะเป็นโซเดียมซิลิเกตนะ เป็นซิลิเกต แต่ตัวนี้สำหรับทำมัดย้อมเลยค่ะ มันชื่อว่าน้ำยากันสีตกย้อมสีสดฟิกทีดี ซื้อร้านเดียวกันเลย ซื้อร้านเดียวกันเลย สั่งใน Shopee นะคะ มาด้วยกัน อันนี้ครูสั่งมา 5 ลิตร 1 ลิตร 1 ลิตร 50 บาท อันนี้ 5 ลิตร 150 บาท ตกลิตรละ 30 บาท อันนี้มันคุ้มกว่า ครูก็เลยซื้ออันนี้นะ ทีนี้ใช้ยังไงครูเคยทำให้ดูบ้างอยู่นะในคลิปอ่ะ ก็คือมีวิธีแรกก็คือการใช้ผ้าจุ่ม ก็คือเอาน้ำยาตัวนี้เทลงไปในกะละมังนะคะ แล้วก็เอาเสื้อจุ่มลงไป แล้วก็ขยำขยำให้มันทั่ว แล้วก็บิด บิดให้แห้งเลยนะคะ ไม่มีน้ำหยด แล้วถึงจะเอาไปมัดลายนะคะ ซึ่งเวลาเรามัดลายเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าผ้ามันหมาด มันค่อนข้างจะเปียก เราอาจจะตากไว้ก่อนสักแป๊บก็ได้ให้มันแห้งสักนิดนึง แต่ไม่ถึงกับแห้งนะคะ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้ถ้าปล่อยให้มันแห้งอ่ะ ประสิทธิภาพมันหมดไปเลยนะคะ ต้องใช้ตอนที่มันยังเปียกๆหมาดๆอยู่นะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยครูมัดลองคิดดูว่าถ้ามามัดลายก่อนแล้วค่อยจุ่มตัวนี้ แต่ถ้าเรามัดลายแล้วเอาไปจุ่มแล้วเอาไปบิดเนี่ยลายของเรามันจะพังได้ ก็เลยใช้วิธีหยอดเหมือนกับหยอดสีเลย มัดผ้าตามที่เราต้องการก่อน แล้วก็เอาอันเนี้ยใส่ในขวดหยอดนะคะ แล้วก็หยอดเหมือนสีเลย แบบนั้นน่ะจะไม่เลอะมือแล้วก็ประหยัดตัวนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าแบบจุ่มมา1ลิตรได้ประมาณ 2-3 ตัวนะ แต่ถ้าแบบหยอดแบบนั้นน่ะ 1 ลิตรได้ประมาณ 4 ตัวเลยนะ ถ้าหยอดดีๆก็ 4 ตัวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลวดลายด้วยว่าเราใช้สีทั้งตัวหรือเปล่านะคะ ได้ประมาณ 4 ตัวนะ ถ้าหยอดดีๆ แล้วก็เราจะได้ความหมาดของสีอ่ะ ไม่ใช่ความหมาดของสี ความหมาดของน้ำยากันสีตกอ่ะจะพอดีมากเลย คือมันจะหมาดกำลังดี แต่ถ้าเราหยอดมากไปเนี่ย มันก็จะเปียกเหมือนกัน และเวลาหยอดสีก็จะทำให้สีมันพล่านได้นะคะ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์เนาะ ทีนี้น้ำยาตัวนี้มันต้องบอกอะไรยังไงบ้างนะคะ น้ำยาตัวนี้ห้ามผสมน้ำนะคะ ต้องใช้แบบ 100% เลย 100% เลยนะคะ แล้วก็น้ำยาตัวนี้นะคะ ถ้าเราใช้วิธีจุ่มนะ แล้วมันจะมีน้ำยาที่เหลืออยู่นะคะ น้ำลายอีกละ น้ำยาที่เหลือจากการจุ่มสามารถใช้ต่อได้ เก็บใส่ขวดแล้วก็ปิดฝา แต่ว่าเวลาที่จะเอามาใช้ใหม่นะคะ เราจะต้องผสมน้ำยาตัวใหม่1 ต่อ 1นะคะ ก็คือต้องผสมในปริมาณที่เท่ากัน น้ำยาที่เราเหลือมีประมาณ1ครึ่งลิตร เราก็จะต้องผสมตัวใหม่อีกครึ่งลิตร กลายเป็น1ลิตรนะ เราจะใช้น้ำยาที่ใช้แล้วโดยที่ไม่ผสมตัวใหม่เนี่ย ประสิทธิภาพของมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ตัวไหนที่สี น้ำยาที่ใช้แล้วก็ต้องเอามาผสมกับตัวใหม่1 ต่อ 1นะคะ แต่ว่าตอนนี้ครูมาชอบใช้วิธีหยอดมากกว่าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันสะดวกตรงที่มันไม่ต้องไปบิด ไปต้องไปถูกมือ ไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรชอบ แต่ว่าปัญหานิดนึงก็คือ เวลาเราหยอดเนี่ย เราจะต้องดูให้ดีว่ามันทั่วถึงดีไหมหน้าหลังตรงเนี้ยว่ามันซึมดีหรือเปล่า บางทีมือของเราอาจจะหนักไปตรงไหนจุดใดจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาเราตั้งไว้เนี่ยน้ำยาตัวนี้มันก็ เคลื่อนที่เหมือนกันเนาะ มันก็ค่อยๆซึมไปนะคะ ก็คือมันต้องอาศัยประสบการณ์นะเนาะ ประสบการณ์ในการทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นค่ะ ใครจะใช้วิธีจุ่มแล้วบิดแล้วไปมัดลาย หรือว่าใครจะใช้วิธีมัดลายแล้วก็หยอด น้ำยาตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย นะ แต่ถ้าหยอดนะมันประหยัดค่ะ สะดวกด้วย อ่ะ เรื่องน้ำยา เสร็จแล้วนะ น้ำยานิดเดียวเอง เมื่อกี้ซื้อที่ไหนบอกแล้วใช่ไหม ซื้อใน Shopee นะ พิมพ์ว่าน้ำยากันสีตกผ้ามัดย้อมมันก็ขึ้น มันร้านเดียวกันกับอันนี้เลยค่ะ สีโยฮันเอกสาร อันนี้มีหลายอย่างเลย ขวดนี้ก็ซื้อร้านเดียวกัน มีทุกอย่างเลย ใครอยากทำจัดไปค่ะ สร้างเป็นรายได้ได้ด้วยนะ เต็มหมดแล้ว ไอ้ที่ทำแล้วเสียก็เยอะนะคะ ไม่ได้ออกอากาศนะ ทำแล้วมันไม่ได้ดังใจก็เยอะ ไอ้ที่ได้ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายลายในหัวค่ะ ที่อยากทำนะ ชอบก็ทำไปค่ะ เต็มเลย ถ้าใครดูคลิปครูมาแล้วทำแล้วสามารถเอาไปขายเป็นผ้าได้ อย่าลืมบอกด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย รู้สึกดีใจว่าถ้าใครดูคลิปของเราแล้วสามารถเอาไปต่อยอด เอาไปทำเป็นประโยชน์ เอาไปขายได้ เปิดร้านได้เงี้ย รู้สึกดีค่ะ ส่งมาด้วยนะ บอกว่า <coughs> ดูคลิปแล้วเอาไปทำได้ แล้วก็เอาไปขายได้อะเป็นกำลังใจให้คนทำค่ะ อ๋อแล้วก็ตัวนี้อีกนิดนึง นี่ พลาสติกตัวนี้นะคะที่เอาไว้ซีลเวลาทำเสร็จนะ ก็คือตอนแรกที่ซื้อตัวนี้ไม่ได้ซื้อสำหรับทำมัดย้อมเลยนะคะอันนี้ซื้อไว้ตอนที่พาเด็กไปแข่งปั้นดินน้ำมันแล้วก็เอาไปห่อดินน้ำมันนะคะไปเซตดินอะไรพวกนี้ แล้วมันเหลือเยอะ ก็พอดีเลยได้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้มันคุ้มเหมือนกันนะคะก็คือมันห่อได้แบบ ตามรูปอ่ะ ไม่ต้องใช้พลาสติกแต่ก็มันไม่ได้จำเป็นนะถ้าใครไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรใช้ถุงพลาสติกทั่วไปได้นะคะ พูดเรื่องอะไรอีกอะ <laughs> เรื่องสีไปแล้ว <coughs> เรื่องสีพูดไปแล้วเรื่อง น้ำยากันสีตกไปแล้วอันนี้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มือดำหมดแล้วผสมสีเมื่อกี้
May Clay นะคะ
เดี๋ยวไปทำอย่าลืมติดตามช่อง May Clay นะคะ ไปแล้ว
May Clay.
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ กลิ้ง อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะยังมีมากกว่านี้อีก